กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงมีโอกาสเดินทางขึ้นมาหาคุณตาเลี้ยงงัวเนาะครับผมเนาะของงวดวันที่ 17 มกราคม มาติดตามตัวเลขเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง มาติดตามความฝันของคุณตาเลี้ยงงัวได้ยินว่าคุณตาฝันดีว่าสั่น พี่ชายเอาเขามาให้ก็สอบบอกใจว่าสั่นท่านผู้ชมเอ่ยโชคดีครับเลขจะเป็นตัวใดเรื่องเล่าจะเป็นแนวใดไปฟังชัดๆจากปากคุณตาเลี้ยงงัวได้พร้อมๆกันเลยเนาะครับผมเนาะ กราบสวัสดีครับ คุณลุงกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
งวดนี้เพิ่งมาหาคุณตาเลี้ยงงัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาติดตามมาสอบถามเบิ่งความฝัน ถึงว่างวดที่ผ่านมาจะพลาดไปก็จริงอยู่ครับ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ความฝันมันก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ามันหลุดบ้างเขาบ้างก็ยังถือว่าโอเคอยู่เนาะครับผมเนาะบ่ได้หลุดหลายงวดครับผมเพิ่งหลุด งวดนี้ก็เลยต้องเดินทางขึ้นมาถามคุณตาอีกครั้งหนึ่งฝันแล้วบ่ตางวดนี้
ฝันแต่ตัว
ฝันว่าจังไดเนี่ยเนาะ
โอ้มึงขึ้นก่อนนี่ฝันว่าจังสิตัว ฝันว่าเลยลังไฟฝิงอยู่กับลางเนาะ
ครับ
มันก็เป็นลมๆเนี่ยคือว่ามันห่วงไฟบ่จังได๋วะ <laughs> ห่วงไฟบ่วะมันหนาวหลาย
<laughs> ย่านไฟไหม้เฮือน
ลังไฟฝิงบาดนี่นั่งอยู่กับยายนะ นั่งอยู่พอมีเด็กน้อย ผู้หญิงย่างมาหา
อืม
พ่อใหญ่ว่าซั่น ให้ฝิงไฟนำแน่ว่าซั่น
เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อืม
ห้วยมาที่ใดอีหล่ะแต่ว่าเล็กน้อยๆได้
ครับ
ประมาณ10 ปีนี่ล่ะ หรือ 11 12นี่ล่ะคือประมาณว่า
อืม ครับ
บาดมานั่งฝิงไฟน้ำตูเพิงเติบ พ่อใหญ่หนูอยากแต่งงานเพิ่นว่าห้วย
สิแต่งนำผู้ใดล่ะ
เด็กน้อยจังไดเกิดเมื่อวานนี่
มีเสียวแต่น้อยแท้
จังว่าที่เด็กน้อยประมาณ10 ปีนี่ล่ะ พุ่นผู้เอาหนูว่าซั่นตัวก็เลยงวกเงยหน้าขึ้นน่ะนะ
ครับ
ก็เลยเห็นผู้เอามันอยู่หนทาง
อืม
หนูมักผู้นี้มันว่า อีน้อยๆนั่นมันว่ามันฝิงไฟอยู่นำพ่อใหญ่นั่นนะ
ครับ
นั่นผู้เอาหนูอยากแต่งงานว่าซั่นห้วยตัวก็คืออยู่เล็กน้อยยังอยากแต่งงานไว้เด้
ครับผม
บาดนี้ตัวเดียวเขามาพี่เบิ่งบักละตัวเดียวว่าเอิ้นมันนะบักน้อยๆน่ะ
เอิ้นบอกผู้ชาย
แม่นมันอยู่หนทาง
อ๋อ
บ้านตานี่เขาอยู่ไกลหนทางมันนะ
ครับ
บาดนี้มันได้ย่างเข้ามา มึงบอกเป็นผู้บ่าวอีน้อยๆนี่ตัวพวานนะ
แม่นลูกแม่นหลานตายอยู่บ่
บ่ จักคนมาแต่ไสล่ะบ่ค่อยเห็นหน้ามันจะเทื่อหรอกอีนั่นก็ได้
อ๋อ ครับ
มันย่างแวเข้ามาหานะ
อืม
บาดนี้ว่าอีน้อยๆนี่มันว่ามันอยากแต่งงานกับมึงบ่ทางพ่อใหญ่ว่านะ
ครับผม
จักแล้วว่าซั่น มึงมักมันอยู่บ่ทางพ่อใหญ่นั่นว่านะ มักมันว่า บักน้อยนั่นน่ะนะ
หมอผู้ชาย
บักผู้ชายนั่นว่า
ครับ
วันนี้พ่อใหญ่ได้ว่าเด็กน้อยมันสิเอากันจังไดตัวก็คิดในใจนั่นนะความฝันนั่นล่ะ
<laughs>
มันสิเอากันจังไดหัวเท่าฝ่ามือนี่เกิดเมื่อวานนี่ตัวก็คิดว่าในความฝัน
ครับ
เอ้า ทูสิเอากันพ่อแม่ทูสิบ่ว่าให้บ่ ทูเกิดเมื่อวานนี่ตัวทั้งตานั่นว่า
อืม
มันนั่นว่า ว่ากะสร้างมันว่านะ
<laughs> มียิ่งนะบ่ว่า
แม่ยิ่งนั่นว่า
<laughs> โอ้อยากได้แห้งเนาะ
<laughs> อยากได้แห้ง บาดนี้เทื่อเลยว่าเพิ่นเลยว่า มึงสิให้เขาแต่งหลายปานใด จักแล้วทางนั้นว่านะ
<laughs> ครับ
โอ้ย กูก็บ่จักคือกันแต่ว่ากูบ่แม่นพ่อแม่นแม่มึง คันมึงเอากันนี่มึงบ่บอกพ่อบอกแม่พ่อมึงสิไหมกันได้ว่า
อืม อืม
ทางพ่อใหญ่นั่นว่า
อืม
บ่ว่าหรอกคนว่าซั่นก็แล้วแต่มึงทางพ่อใหญ่นั่นว่า
อ่า
หนูเอาเงินไปให้เพิ่นแล้วเมื่อวานนี้
<laughs> ครับ
ทังอีผู้หญิงนั่นว่า
อืม
มึงเอาไปให้หลายปานใด เอาไปให้51 บาทว่าซั่น
อ้าวสิแต่งจังได๋ให้แต่งถูกแท้
ทั้ง จังว่านี่51 บาทมันว่า
โอ้ย แสดงว่าคนแต่โบราณพุ่นได้เนาะ50 บาทแต่โบราณเงินบ่น้อยได้เนาะ
ครับครับแม่นแม่นพ่อเทือง
บ่จักคือกันมันเว้าจังซี่
อืม
มันก็แล้วแต่มึงแล้วว่า บาดเทื่อนี่ก็เลยมาหักมาหายไป บัดฝันต่อได้บาดนี้เพิ่นฝันว่าพี่ชายนั่นขี่รถ10
ครับ
ล้อมาหาบาดนี้
พี่ชายลุงนั่นบ่
แม่นอ้ายนั่นล่ะ
อ๋อ
ขี่รถ10 ล้อคันบักใหญ่ เขามาหาโตโตเขาไปเช่าบ้านเขาอยู่ จังไรบุนี่คือมาเห็นมาพ้อ บาดนี้ก็เลย แนมเห็นห้อยรถ อ้ายคือว่าคันนี้ว่ารถ10 ล้อคันใหญ่ๆนี่ก็แม่นอีดี เพิ่นละขับรถเข้ามาไกลๆเนาะ เขามาไกลๆบ้านนี้ก็เลยเพิ่นป้อนข้อออกมาจากในรถ
ครับ
ห้วย อยู่นี่บ่เพิ่นว่านะ
โอ้ทวงได้บ่
ท่วงเลยอยู่นี่ได้เฮามาเช่าบ้านอยู่ก็เลยว่านะเพิ่นว่าเลยไปเช่าบ้านเขาอยู่ได้
บ่ อืม บ่เห็นกันจักปีแล้วลุง
บ่เห็นก็วาง 2-3 ปีนี่ละ
อ๋อ
2-3 ปีนี่ละ ยะอ้ายนั่นยังบ่ทันเสียชีวิตดอกยังเป็นคนอยู่
โอ้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่
แม่น บัดเทื่อนี่ก็เลยตัวก็เลยว่าลงมาจอดไปหั่นละ
อืม
เพิ่นก็เลยลงมาหา
ครับ
เอาเขามาให้โตเราว่า
อืม มีโชคดีแท้บัดนี้
เราว่า เขาอีหยังน่ะเขานะซื้อมาเพิ่นว่า ตัวซื้อมาหลายปานใด ตัวเลยถามตัวอยากเอาเงินคืนให้อ้ายนะว่าเขาซื้อมาฝากบ่อยากให้เขาซื้อน่ะนะ
ครับผม อืม
ตัวซื้อมาหลายปานใดเขาน่ะ ซื้อมา30 บาทว่าซั่นเขาสอบบักใหญ่เลย
30 บาท เขาก็สอบบักใหญ่
สอบข้าวเปลือก
แต่ว่าซื้อ30 บาท
ซื้อ30 บาทเราว่า
อืม
โอ้ยตัวว่ามันจังไดวะจังสิ บ้านนี้ก็เลยว่าเฮาก็สิเมื่อบ้านคือกัน
อ๋อ
เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นให้เฮาเนี่ยขึ้นรถ10ล้อนะ
อืม
กับรถจักรยานนี่ตัวเลยว่า <laughs> รถจักรยานถึงอันนี้ได้ไปเช่าบ้านเขาอยู่บ้านจ้ะ
สิเอาขึ้นเมื่อ
สิเอาขึ้นเมื่อบ้านพีละบ้านอยู่ปัจจุบันพีละ
โอ้โห ครับผม
บ้านนี้ก็พากันเอารถขึ้นเพิ่นก็ย่อจักรยานขึ้นรถ บ้านนี้ก็มาฮับมาหายไปสะดุ้งหูเมื่อขึ้นโล
เพิ่นเอามาให้หลายบ่เขา
เอามาให้สอบบักใหญ่บ่แม่นสอบอันนั้นดอกสอบคือจังใส่ถุงผ้าแยงบักใหญ่นั่นนะ
แต่ว่ากระสอบเดียว
กระสอบเดียว
อ๋อเพิ่นซื้อมา30 บาท
ตัวนั้นว่าอ้ายเอามาฝากว่ากูบ่อยากให้เราเสียเงินเราซื้อมาหลายปานใดกูสิเอาเงินส่งคืนเพิ่นนั่นนะ
อ๋อ ครับ
ตัวซื้อมาหลายปานใดตานั่นได้ว่าซื้อมา30 บาทว่าซั่น
โอ้แต่ว่ากระสอบใหญ่เลยเนาะมันก็แสดงว่าจุดสังเกตอยู่เด้
จักแล้วแนวความฝันก็จักสิว่าจังไดเนาะ <laughs> แนวความฝันเป็นจังซี่จังว่าตาว่า ห่วยบ่แม่น พี่ชายสิมาให้เด็กบ่แนวนี้
เพิ่นเคยมาในความฝันจังซี่ดูก็บ่ตา
บ่เคยจักเทื่อ
บ่เคยแม่นบ่
บ่เคยจักเทื่อแต่พัดเกิดมา
อืม เฮาก็ฝันเห็นนี่ล่ะ
อายุ 50 60 ปีเฮากันฝันแนวนี้เทื่อเดียวนี่ล่ะ
อื ม
หรือเพิ่นสิเอาโชคมาให้บ่จังว่า
จังว่า
พ่อใหญ่น่ะก็ไปเช่าบ้านเขาอยู่ได้บ่อยู่บ้านเจ้าของเลย
ครับ
เพิ่นขี่รถกายมาหนทางนั่นน่ะตัวก็เลยแนมเบิ่งเอ้า
อ๋อ
รถคันนี้มันรถอ้ายกูตัวนี่คือเราแม่นอีหลีนะ
ความเป็นจริงเพิ่นก็ขับรถดีๆบ่
เพิ่นก็มีรถ10 ล้ออีหลีอยู่
โอ้
เพิ่นปอนข้อออกมาเพิ่นเลยว่า ตัวอยู่นี่ซะบ่เพิ่นว่านั่นนะ
<laughs>
ทะเบียนรถตัวไหนครับจำได้บ่
บ่จักเว้ย
บ่จักทะเบียน
บ่
ครับ
มีแต่เพิ่นว่าเฮาเอาเข้ามาให้โตเพิ่นว่าจังซี่
ครับ
อืม
เอาเข้ามาให้โตโตนั่นบ่อยากให้อ้ายจ่ายเงินอยากเอาเงินส่งคืนเพิ่น โตซื้อมาหลายปานใดคือในใจนั่นว่าสิเอาเงินส่งคืนเพิ่นคันเพิ่นซื้อมาแพงหรือบ่แพงก็ได้
ครับ อืม
เฮาซื้อมา30 บาทแล้วว่ะหัว
อืม
ครับ
แต่ว่าเขาน่ะมันหลายอยู่ล่ะ
สอบบักใหญ่เลย
สอบบักใหญ่ล่ะมันคือจังสอบผ้าแพร่แยงนี่นะ
ครับ มัน
เป็นถุงนั่นน่ะ
บ่แม่นสอบปุ๋ยบ่แม่นสอบปาน
บ่สอบผ้าแพร่หยิบผ้าแพร่แยงนี่
อืม มันบางครั้งมันคล้ายๆว่าลุงหรือว่าตา เลี้ยงงัวนี่เพิ่นได้เลข ค่าสินสอดบ่เนาะค่าสินสอดเล็กน้อย 51 บาทเนาะ
ถ้า 51ได้มันเอาเงิน
บัดนี้มาฝันอีก
ฝันช่วงต่อของพี่ชายนี่
ช่วงต่อกันบัดนี้ได้สิ่งได้ของ
แม่น
แต่ว่าก็เป็นเลข2ตัวอยู่ได้ครับท่านผู้ชมอาจจะเป็น51หรือ30ก็ได้เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่า ดังๆเลยว่ากระสอบละ30 บาท
กระสอบละ30 บาท
ถ้าเพิ่นเอามาให้ซื่อๆก็เพิ่นบ่เว้าตัวเลขมันก็สิบ่มีตัวเลขเนาะลุงเนาะ มันก็สิเป็นอันมันก็สิเป็นแต่เงินค่าสินสอดของอีนางน้อยน่ะเนาะ
เพิ่นว่าจังซั่น 400 500เพิ่นก็บ่ว่าเลยเฮาซื้อมา30
อืม
บาทว่าซั่น
อืม
ก่อนสิถามนั่นตัวอยากเอาเงินคืนให้อ้ายนะว่าเพิ่นซื้อมาฝากย่านเพิ่นเสียเงินเสียทองนำนั่นนะ
ครับ อืม ครับผมอ๋อ
ก็เลยถาม
แสดงในแนวนี้มันบ่มี3ตัวเลยมีแต่2ตัวเนาะ
มีแต่สองตัวเพิ่นว่าจังซี่
30ก็51เนาะ
แม่น
ก็มี2ตัว
มีสองตัว
การที่จับ3ตัวก็ว่าสิเบิ่งทะเบียนรถเอาเลข3ตัวมาให้ FC อยู่กะ ตาเพิ่นว่าบ่มีทะเบียนรถจำบ่ได้บ่เห็น
มันต้องโทรหาเพิ่นเดี๋ยวรถคันได้ขี่
บ่เห็นแม่นบ่แต่ว่าในความฝันเห็นบ่
บ่เห็น
บ่เห็นแม่นบ่
บ่เห็นเลย
อ๋อ บ่เห็นกะ
แล้วตาก็สิโทรถามอยู่ดอกทะเบียนรถคัน10ล้อว่าเห็นกันนั่นมันตัวไหนสิว่าจังซี่นะ
เอาเดี๋ยวเราจะมาติดตามอีกครั้งหนึงเนาะครับท่านผู้ชมเอา2ตัวนี่ไปไว้ซะก่อน
ครับ
30กับ51เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพอเทือง
มันก็ต้องออกเงินค่าดองตัวก็เพิ่นห้องออกมาตัว30บาทว่าซั่น
เพิ่นเอาเงินให้พ่อเพิ่นค่ารอง51 บาทว้า
แน่ <laughs> ค่าดองบ่ได้สิถือแต่เนาะ
ก็จังว่าแนวความฝันเนาะ
<laughs> ครับ
มันก็ฝันไปทั่วคือว่าหั่นล่ะ
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขก็จะมีแค่2ตัว2ชุดครับผม51ค่าดองนี่นางน้อยว่าบ่ให้เอาวันนี้ก็สิเอาเงินค่าดองใหม่พอแล้วว่าซั่น <laughs> กับ30บาทคือเขาก็สอบบ่ใหญ่หยังสิ30บาทเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็มีตัวเลขแค่ซ้ำนี่แหละครับผมแต่ว่าใครอยากได้3ตัวอยากได้ทะเบียนรถต้องรออีก ใกล้ๆหัวจะออกเดี๋ยวพอเที่ยงกับบ่าวแอมจะมาติดตามกับคุณตาเลี้ยงงัวอีกครั้งหนึ่ง ให้เพิ่นลองสอบถามมึงกับ พี่ชายเพิ่นเนาะหาเพื่อว่าเพิ่นโทรหากันล่ะอาจจะได้ทะเบียนรถมาประกอบได้เลข3ตัวตอนนี้เอา2ตัวไปเสี่ยงโชคก่อนนะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพอเทืองครับ
<laughs> เอาก็มีเท่านั้นตัวแม่นบ่ตา
มีเท่านั้นล่ะก็ได้หูเมื่อขึ้นมาเลย
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่งามอยู่ครับท่านผู้ชม30บ่แน่เด้อครับท่านผู้ชมบางปีใหม่นั่นมันบ่ออกอาจจะมาออก ย้อนหลังก็ได้เด้ <laughs> 3051เด้อครับท่านผู้ชมอ่ะสุดท้ายขอขอบคุณคุณตาครับผม
คร
ที่แบ่งปันคัวามฝันตัวเลขเด็ดๆให้
บ
FC เพิ่นได้เสี่ยงโชคอยู่เนาะไปครับไปเบิ่งตัวเลขก็มีของเฮาเดี๋ยวเขียนสมุดให้พี่น้องแคปหน้าจอให้เบิ่งครับผมท่านผู้ชมเลขของคุณตาเลี้ยงงัวนะครับผมประจำของวันที่17มกราคมพ.ศ. 2565ครับผม ที่ว่ามีเด็กน้อยเพิ่นมาขอกันอายุ11-12ปีเด้อครับท่านผู้ชมแต่ว่ามากันมาขอกันว่าซั่นค่าดอง51บาทเอาไปให้พ่อแล้วว่าซั่น30นี่มาแต่ไส30นี่เป็นพี่ชายของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะเพิ่นขี่รถ10ล้อมาเห็นกันก็เลยว่าเอาเขามาฝากว่าซั่นเขาบ่แม่นกระสอบปุ๋ยกระสอบปานนะครับท่านผู้ชมกระสอบบักใหญ่ เขาอีหยังกระสอบบักใหญ่แต่ว่า30บาทครับท่านผู้ชมคุณตาก็เลยตีให้เป็น30กับ51แต่ว่าท่านใดอยากได้ทะเบียนรถก็รอถาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะรอถาเบิ่งคุณตาว่าเพิ่นจะโทรไปถามน้ำพี่ชายให้อยู่เพราะว่าเพิ่นบ่เห็นกัน 2-3 ปีแล้วว่าซั่นแต่ว่าพอเที่ยงว่า51นี่ให้ขึ้นลงนำในเด้อครับท่านผู้ชม เพราะว่า เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ว่ามีวันคู่เนาะครับผมเนาะบางครั้งมันก็มักร้อยไป16จังสี่เนาะคันขึ้นลงก็จะเป็นหา161แล้วก็กลับน้ำก็เป็น1516พอเที่ยงว่ามันว่าหลายตัวก็น่าขึ้นลงอยู่ได้ครับท่านผู้ชม ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของพอเที่ยงดอกครับผมแต่ว่าท่านใดมักตรงๆก็ใส่ไปโลดตุ้มตุ้มตุ้มเนาะ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวว่าจะเป็น30หรือ51ก็ขอให้มันเป็นเลขที่มันจะออกของงวดวันที่17มกราคมเนาะครับผมเนาะให้พี่ในน้องได้ถูกหวยร้อยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านได้มีเงินใส่สอยกันขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปีตลอดไปคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า เมื่อคุณตาเพิ่นไปโทรไปถามแล้วพอเที่ยงที่มาติดตามไปให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ